อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการ คุณอยากจะ manifest คุณอยากจะอธิษฐานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะให้มันประสบความสำเร็จสำคัญที่สุดการคิดภาพ คุณใช้ความคิดก่อน ใช้ความคิดไปในทิศทางที่คุณอยากจะได้มันก่อน โดยการใช้หัวใจตัดสิน อย่าใช้สมอง เพราะใช้สมองมันจะไปข้อมูลเก่าทันที ถ้าใช้หัวใจ หัวใจจะไปที่ความรู้สึก ทำไมฉันถึงอยากได้วะ เราจะรู้ทันทีว่าเราอยากได้สิ่งนั้นจริงๆไหม เออ เห็นคนอื่นขับเบนซ์ก็อยากขับเบนซ์บ้าง เห็นคนอื่นซื้อบ้านก็อยากซื้อบ้านบ้าง ถ้าเราโฟกัสที่ข้างใน ถ้าเราตัดสินที่หัวใจเนี่ย มันจะมาจากตัวตนข้างในของเรา ว่าเราอยากได้สิ่งนั้นด้วยตัวเราจริงๆ มันไม่ได้อยากได้เพราะเราเปรียบเทียบกับใคร เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้จากข้างในของเราจริงๆเนี่ย มันจะเกิดแรงสั่นสะเทือน ใจเราจะสั่น เราจะรู้สึกดี เราจะเห็นภาพชัด มันจะทำให้เรามีพลัง มันจะทำให้เราอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูง แต่เวลาที่เราอยากได้เพราะเราเปรียบเทียบเนี่ย มันจะไปที่สมอง แล้วที่สำคัญคือมันจะไม่มีพลัง อีกส่วนหนึ่งความรู้สึกของเราต้องไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่อยากจะได้ นั่นก็คือเรื่องความเชื่อนั่นแหละ เพราะว่าเวลาที่เราจินตนาการภาพหรือว่าเวลาที่เราอยากจะได้อะไรสักอย่างเนี่ย อยากจะให้ความรู้สึกมันไปตามกับสิ่งที่เราคิด บางครั้งที่มันไม่ไป เราไม่เชื่อสิ่งนั้นนะ เราเผลอไปใช้สมอง แล้วสิ่งหนึ่งนะคะ ที่มันจะเอาชนะเราได้ ที่จะทำให้เราเชื่อได้ คือแนะนำให้เริ่มจากเรื่องเล็กๆ อะไรก็ได้ที่มันไม่ค่อยมีผลกับชีวิตเราเท่าไหร่ ที่เราไม่ได้เกิดการคาดหวังกับมันขนาดนั้นได้ก็ได้สำเร็จก็ดีไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร อย่างครูครูจะเริ่มจากการที่แบบ เออลอง manifest เรื่องเนี่ยวันนี้จะไปห้าง วันนี้ฉันจะต้องมีที่จอดรถแบบที่รอฉันเลยอะเพื่อฉันเลยอะสบายมาก ปกติไปทุกรอบไม่มีที่จอด เราก็ได้สิ่งนั้น เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลกับชีวิตเราอะไรมากมาย เราก็ไม่ได้คาดหวังกับมันมากมายถูกปะเราก็เชื่อได้ไง แต่อะไรก็แล้วแต่ที่เราเชื่อไม่ได้อย่างเช่น ปกติก็ไม่เคยมีเลยเงินหนึ่งล้านบาท แล้วเราไป manifest ครั้งแรกก็สูงเลยคือหนึ่งล้านบาท ถ้าเราเชื่อได้อะมันมันได้อยู่แล้วค่ะสิ่งนั้นอะมันมีเส้นทางมาของมันอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ความเชื่อของเรามันไม่ได้มากพอ เพราะฉะนั้นให้เราโฟกัสตรงนี้ด้วย ทุกการจินตนาการมันคือความคิดความเชื่อความรู้สึกต้องไปในทิศทางเดียวกัน